สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแซมมาแนะนำ Toyota Altis 1.8 GR Sport นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆเลยนะครับผมมีคันนี้คันเดียวนะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ ดูเล่มกันก่อนเลย ยี่สิบเอ็ด แท้ไหมนี่ครับ ยี่สิบเอ็ด แท้ๆแน่นอนนะครับนี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะ คันนี้เลยนะครับ สี่สามหนึ่งเจ็ด นะครับ กทนี้นะ สี่สามหนึ่งเจ็ด รถเดิมๆ สวยๆ นะครับ ไม่มีชนหน้า ไม่มีชนโดนหลังนะครับผม สวยเลยนะ ดูด้านหน้ากันก่อน ไฟหน้าสวยๆ นะครับ นี่ไฟเลี้ยวนะครับ พร้อมใช้ไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี รวมถึงไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้วยนะครับ มันก็จะมีริ้วรอยพวกหินดีดตรงนี้นะครับ ตรงชายล่างตรงนี้แซมเก็บงานให้นะครับ นี่อย่างเงี้ยครับนะครับ เก็บงานให้นะ แท้ๆนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด แท้ๆนะครับ แบบนี้นะ นี่ครับ ปี ยี่สิบเอ็ด แท้นะครับผม นี่ ห้องเครื่องยังไม่ได้มีการล้างนะครับ แบบดิบๆนะครับ ก่อนส่งมอบแซมจัดการให้นะครับผม ฝากระโปรงเดิมๆเลย ชัดเจนนะครับผม อ่ะลองดูก่อน ลองดูก่อน นี่นะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับผม สติ๊กเกอร์ ซีลยาแนว จิกไป นี่นะ เห็นรอยเล็บแซมเนาะ นี่นะ สวยๆเลย น็อตฝากระโปรงหน้าสวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของเนี่ยครับ ซอกด้านในเนี่ยยังมีเม็ดอาร์คอยู่นะครับ ซอกอยู่นะ ปุกยึดอยู่ครบๆนะครับ คานสวยๆนะ ดู สวยๆเลยนะครับ ปุกยึดอยู่ครบๆนะ ปุกยึดนะครับผม นี่นะ คานสวยๆเลยนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะ สวยๆ แล้วก็เม็ดอาร์คจะอยู่ด้านในนะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ แก้มขวาสวยงามนะ ซีลจากโรงงานเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ลองมาดูคานใน เห็นไหมครับ น็อตยึดคานเนี่ย ไม่มีรอยขันนะ นี่คือน็อตยึดคานนะ เวลาสังเกตดูคานหน้านะครับ เห็นไหมครับ นี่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  เห็นไหมครับ นี่นี่นี่เนี่ยครับ เดิมๆเลยนะ สวยงามนะครับผม ลองปิดฝาหน้าให้ดู มา นี่นะ สวยๆนะ สวยๆเลยนะครับผม นี่เลยนะ สวยงามนะครับผม ตรวจสอบยางกันนิดนึง ยางเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับผม ตัวนี้ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ยางใหม่ด้วย ยางปี สองพันยี่สิบสาม ยางเปลี่ยนมาแล้วนะครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม เป็นของยี่ห้อดันลอปนะครับ สเกิร์ต grsport ได้ตัว ชายล่างด้วยนะครับ นี่สีดำเงานะครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีดำเงานะครับ ภาษี ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูด้านในกันนิดนึงนี่นะ ด้านใน เป็นเบาะหนังนะ ภายในเป็นเบาะหนัง ขออนุญาตปิดไฟก่อน นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ นี่นะ แล้วก็จะมีเล่นลายเล่นสีก็คือเป็นสีออกสีเหมือนเลือดหมูนะ แบบนี้นะครับผม grsport คันนี้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ได้ถุงลมนิรภัย หก ลูกนะครับ ก็มีคู่หน้า สอง นะครับ มีข้างเบาะอีก สอง นะ แล้วก็มีในส่วนของ ตรงม่านนะครับ เสา A ถึงเสา C นะครับ อีก สอง นะ คอนโซลก็หุ้มหนังนะ อันนี้เป็นหนังนะครับ หุ้มหนังนะ หุ้มหนังนะครับผม แผงข้างก็หุ้มหนัง แล้วก็มีเดินเหมือนเส้นสีเลือดหมูเช่นกันนะ ซอกสวยงามนะครับ นี่นะ แผ่นเพจจะอยู่ด้านนี้แล้วนะครับผม แผ่นเพจของ Altis จะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ Toyota Motor Thailand ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แน่นอนนะครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ อันนี้คือ frame number คือเลขตัวถังนะครับ ลงท้ายด้วย ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์สอง ใช่ไหม ตรวจสอบ นี่นะครับ นี่นะ ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์สอง ชัดเจนนะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง ชัดเจนนะ แอร์คันนี้เป็นแบบแอร์อัตโนมัตินะครับผม แบบนี้นะ แต่ว่าไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับ เป็นแอร์ออโต้ไม่ได้แยกซ้ายขวานะ หน้าจอคันนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับ มีมาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะ มา มีเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮนะครับผมกุญแจ สองดอกครบๆนะครับผม ผ้าหลังคาสวยอยู่นะ ไฟติดนะครับ ไฟติดพร้อมใช้งานนะครับผม มา ดูด้านท้าย ด้านท้ายถือว่ายังสะอาดอยู่นะครับ ถือว่ายังสะอาดอยู่ สวยงามนะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้ด้วยนะครับผม มา มาเดี๋ยวแซมเปิดไฟเลี้ยวให้ดูก่อน มา ฮึบ อืม นี่นะ ครบๆเลย ด้านท้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังสองตำแหน่งนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังจากโรงงานนะ มา grsport ชัดเจนนะครับ มา ดูด้านท้าย โอ้มีสายชาร์จให้สาย jump start ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวถังดับเพลิงนะครบๆมีถาดท้ายให้ด้วยนะ ล้ออะไหล่สวยงามนะครับ เครื่องมือครบครันนะครับผม ซอกเซิร์กยังสวยอยู่นะครับ ซอกสวย นี่นะ สวยงามนะครับ ฝาเดิมๆ ซีลจากโรงงานเดิมๆ จิกไปเหมือนเดิมนะครับอ่ะ ลองแงะนิดนึง โอ้ สวยมากนะครับ ไม่ขยับเลย อีกฝั่งหนึ่งก็เม็ดอาร์คอยู่นะครับ ซีลยาแนวอยู่ครบๆลองดู โอ้ สวยงามนะ ท้ายเดิมๆ หน้าเดิมๆนะ ชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับผม สวยงามมาก ชุด grsport ได้ตัวสปอยเลอร์ นะครับ ทรงหางเป็ดด้วยนะครับผมนี่กันชนหลัง อันนี้จะเป็นไฟทับทิมนะครับ สะท้อนนะครับ ไม่ใช่ไฟตัดหมอก นะครับ นี่นะ สวยงามนะครับผม แล้วก็มีชายล่าง นะครับ ชายล่างสวยงามนะครับ กุญแจเป็นรีโมทเป็นแบบ smart keyless นะครับ แตะตรงนี้ได้นะครับ ล็อกรถ นะครับผม ลองดูซอกฝั่งคนขับบ้างสวยเลย นะครับ สวยงามนะครับ สติกเกอร์ แรงดันลมยางนะ ไม่มีรอยแกะ สติกเกอร์มอกชัดเจนนะครับ สวยๆเลย นะ กระจกมองข้างนะครับ เป็นอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ เซ็นทรัลล็อก พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับผม สวยงามนะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ด้านนี้นะแปดทิศทางนะแปดทิศทาง ตามนี้นะครับผม นี่เช็คระยะครั้งต่อไปอยู่ที่ แปดหมื่น กิโลนะครับ เข้าศูนย์ตามระยะแน่นอนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของระบบ ปรับปรับไฟหน้าสูงต่ำได้จากข้างในเลยนะครับผม เดี๋ยวแซมทำให้ดูนะ มา ขออนุญาตปิดไฟก่อนนะ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวแซมหรี่ไฟ ปรับลงมา นี่ครับ เห็นไหมครับ ลงมาด้วย ปั๊บ นี่ อ่ะ ปรับขึ้น นี่นะ เฟี้ยวเลยนะครับผม นี่นะ โอเค นะครับผม ดูเลขไมล์กันนิดนึง ขออนุญาตปิดประตูก่อน เลขไมล์คันนี้นะครับ ตัวนี้นี่คือเลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม นี่นะ เลขไมล์แท้ เลขไมล์จริงแน่นอนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว พวงมาลัยเป็น multifunction เลยนะครับ พวงมาลัยหนังยังไม่มีรอยถลอกนะครับ ยังสวยอยู่ยังใช้งานได้อยู่นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นตัว grsport ปี ยี่สิบเอ็ด แท้เนี่ย คุณลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวนี้นะ ระบบตัว Cruise Control ด้วยนะครับ เวลาวิ่งทางไกลลดความเมื่อยล้านะครับ Cruise Control นะครับ นะครับ ได้เพิ่มเติม แล้วก็จะได้ตัวนี้เพิ่มเติมด้วย ไม่แน่ใจเห็นไหม ตัว นี่มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตัว Head Up Display อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวผม ปิดไฟก่อน นี่นะครับ เห็นไหมครับตัว Head Up Display มันจะ ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ ไฟมันจะสะท้อนขึ้นมาเป็นแสดงความเร็ว เวลาเรา ขับ มันจะแสดงทั้งที่หน้าจอหลักแล้วก็สะท้อนขึ้นหน้าจอตรงกระจกด้านนี้ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะปิดระบบนี้ก็ได้นะครับ เวลาเราวิ่งตอนกลางคืนมันแยงตาเนี่ย เราก็เข้าไปที่โหมดเนี่ยครับ หน้าจอแบบนี้นะ แล้วเราก็เลื่อนมาคำว่านี่ครับ Heads Up Display นะ กด ปิด ปุ๊บ เห็นไหมครับ หายไปละ เดี๋ยวผมกดเปิดก่อน นี่ขึ้นมาเห็นไหมครับ นิดนึงนิดนึงตรงเนี้ยครับ ช่องนี้ อันนี้เปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวกดปิด นี่นะครับ เวลามันแสบตา เวลามันสะท้อนวิ่งกลางคืนนะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอตัวนี้เราสามารถที่จะ เปลี่ยนมุมมองได้ด้วยนะครับ นี่รูปแบบ กด นี่ครับ เปลี่ยน ปั๊บนี่นะ เปลี่ยนได้ด้วยนะครับผมแล้วแต่ลูกค้าจะ สะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับผม เลือกได้หมดนะครับผม นี่นะอ่ะให้ดูกล้องมองหลังนิดนึง นี่นะครับผมนี่ กล้องมองหลังนะ สวยงามนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นตัว grsport ตัวปี ยี่สิบเอ็ด จะได้ตัว Wireless Charge ด้านนี้นะครับ นี่นะ Wireless Charge ซึ่งปี ยี่สิบ จะไม่มีนะครับ ข้อแตกต่างมีอยู่ สาม อย่างที่แซมดูแล้วก็คือมีตัว Wireless Charge ตัวนี้ มีตัว Cruise Control แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าตัวนี่ครับ Heads Up Display นะครับ ระบบที่มันแสดงในเรื่องของความเร็วเป็นแบบ ตัวเลขเป็นแบบดิจิตอลนะครับผม นะครับ หน้าจอตรงนี้ก็เป็นแบบในส่วนของระบบสัมผัสนะ อ่านี่นะเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับผม นี่นะ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ ในส่วนของปี ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่เดี๋ยวแซมให้ดูที่แซมบอก นี่มันจะสะท้อนเนี่ยครับ กระจกตรงเนี้ยมันจะสะท้อนขึ้นมา ให้เห็นความเร็วเป็น ตัวเลขนะ ซึ่งปี ยี่สิบ ไม่มีนะครับผม มีคันนี้คันเดียวนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน สองร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรนะครับผม คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะ ใครสนใจรีบเลยนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง รับรองว่าไม่นานแน่นอนอยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะครับผม ได้ตามนี้เลยนะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จบเงินสดราคานี้เลยนะครับผมไม่มีบวกแวตใดๆเพิ่มเติม แถมฟรีค่าโอนให้ด้วยนะ ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมได้ครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผ่อน สี่ ปีนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย นะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับผม ไปแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ